สวัสดีครับ ผมนายสุรเชษฐ์ ไลท์ รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งสี่หนึ่งสามศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตสุโขทัยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเฉลยคำถามท้ายบทนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ จิตวิทยาพัฒนาการเป็นวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ จิตวิทยาพัฒนาการเป็นวิชาที่ศึกษาถึงกระบวนการเปลี่ยนแปลงของมนุษย์ตั้งแต่เกิดจนตายครับ สองนะครับ จิตวิทยาพัฒนาการเกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนการสอนอย่างไร ใช้ความรู้ด้านจิตวิทยาพัฒนาการเพื่อจะได้เข้าใจความแตกต่างของผู้เรียนที่พบในแต่ละวันหรือในแต่ละชั่วโมงที่สอน ความแตกต่างเกิดจากการผสมปนเประหว่างกระบวนการพัฒนาการและปัจจัยอื่นๆ เช่น ทักษะหรือความรู้ที่เกิดจากการเรียนรู้ในอดีตรวมถึงปัจจุบันครับ สาม นะครับ ท่านจะนำความรู้หลักของการพัฒนาการไปใช้ประโยชน์อย่างไรได้บ้างนะครับ การศึกษาจิตวิทยาพัฒนาการจะช่วยให้พ่อแม่และครูทราบว่า หลักการของการพัฒนาการมีผลต่อการเจริญเติบโตของเด็ก สามารถคาดการณ์ถึงความเปลี่ยนแปลงได้อย่างถูกต้อง หากพบความผิดปกติก็สามารถแก้ไขได้ทันท่วงที มีความเข้าใจถึงขบวนการเกิดเพศชายเพศหญิงฝาแฝดแท้ฝาแฝดเทียม ซึ่งจะช่วยปกป้อง ป้องกันการเกิดเจนคติไม่ดีต่อเด็ก อันเนื่องจากความเชื่อที่ไม่ถูกต้อง อีกทั้งยังช่วยให้พ่อแม่รู้ว่าสิ่งแวดล้อมระหว่างคลอดมีความสำคัญต่อการพัฒนาการของเด็กพอๆกับสิ่งแวดล้อมระหว่างที่เด็กอยู่ในครรภ์ตลอด เก้า เดือน และควรมีการเตรียมตัวป้องกันปัญหาต่างๆ ครูและผู้บริหารโรงเรียนที่มีความรู้เรื่องจิตวิทยาพัฒนาการจะสามารถปรับปรุงตนเอง พร้อมกับจัดสิ่งแวดล้อมในห้องเรียนและช่วยให้โรงเรียน ส่งเสริมพัฒนาการเด็กทั้งสี่ด้านให้ได้อย่างเหมาะสม จัดหลักสูตรการเรียนที่สอดคล้องกับเรื่องธรรมชาติ ความสนใจ และความสามารถของเด็ก สี่ นะครับ โครโมโซมมีบทบาทต่อการพัฒนาของมนุษย์อย่างไรนะครับ โครโมโซมเป็นตัวนำพันธุกรรมนะครับ แต่ละโครโมโซมประกอบด้วยโมเลกุลที่แยกกันหลายๆ โมเลกุลเรียกว่ายีนนะครับ ซึ่งเป็นตัวกำหนดพันธุกรรมในการเกิดชีวิตใหม่ของมนุษย์ เซลล์เพศชายอสุจิผสมกับเซลล์เพศหญิงคือรังไข่นะครับ เกิดเป็นชีวิตใหม่ขึ้น เซลล์ชีวิต เซลล์ชีวิตใหม่จะมีนิวเคลียร์ซึ่งประกอบด้วยโครโมโซม สี่สิบหก เส้นนะครับ ครึ่งหนึ่งจะได้จากบิดา อีกครึ่งหนึ่งจะได้จากมารดานะครับ ในโครโมโซมมียีนซึ่งเป็นสารเคมีจำพวกโปรตีนติดอยู่ ยีนจะถ่าย ถ่ายทอดลักษณะต่างๆของพันธุกรรมไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ เช่น สีผม สีตา สีผิว โครงสร้างร่างกาย และอื่นอีกมากมายครับ ห้า นะครับ ท่านเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องลักษณะเด่น ลักษณะด้อย จีโนไทป์ ฟีโนไทป์ และเฮเทอโรไซโกตอย่างไร โฮโมไซโกต ถ้ายีนซึ่งมีลักษณะต่างกันจะจับคู่กัน ลักษณะผิวขาวกับผิวดำ ปากบางกับปากหนา เรียกว่าเฮเทอโรไซโกต และคนเราจะเติบโตจากภาวะขัดแย้งเช่นนี้ โดยหลักการจากธรรมชาติที่เรียกว่าลักษณะเด่นลักษณะด้อย มีลักษณะที่รวมกันไม่ได้นั้น ลักษณะหนึ่งจะข่มอีกลักษณะหนึ่งไว้ ลักษณะที่ข่มอีกลักษณะลักษณะอื่น เรียกว่าลักษณะเด่น ลักษณะที่ถูกข่มไว้จะเรียกว่าลักษณะด้อย ลักษณะของยีนที่อยู่ร่วมกันภายในเซลล์จะเรียกว่าจีโนไทป์ ลักษณะที่ปรากฏออกมาอยู่ภายนอกเรียกว่าฟีโนไทป์
หก จงอธิบายกระบวนการเกิดเพศหญิงและเพศชายให้เข้าใจอย่างชัดเจน ในเซลล์มนุษย์จะมีโครโมโซมอยู่ สี่สิบหก เส้น หรือ ยี่สิบสาม คู่ แบ่งเป็นโครโมโซมเพศ หนึ่ง คู่ อีก ยี่สิบสอง คู่จะเป็นโครโมโซมที่เกี่ยวกับเพศ เรียกว่าออโตโซม ทั้งเพศชายและเพศหญิงจะมีออโตโซม ยี่สิบสอง คู่เท่ากัน แต่โครโมโซมของเพศหญิงและเพศชายจะต่างกัน โครโมโซมเพศชายจะเป็น เอ็กซ์ วาย ส่วนโครโมโซมเพศหญิงจะเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ ก่อนมีการปฏิสนธิ เซลล์สืบพันธุ์เพศชายและเพศหญิงจะทำการแบ่งตัวลดจำนวนโครโมโซมลงครึ่งหนึ่ง เซลล์สืบพันธุ์ของเพศหญิงคือเซลล์ ขออภัยครับ เซลล์สืบพันธุ์ของเพศหญิงคือไข่ จะมีออโตโซม ยี่สิบสอง เส้น และโครโมโซมเพศชนิด X หนึ่ง เส้น เซลล์สืบพันธุ์เพศชายคืออสุจิ จะมีออโตโซม ยี่สิบสอง เส้น แต่โครโมโซมเพศนั้นอสุจิบางตัวจะเป็น X บางตัวจะเป็น Y ลูกที่เกิดมาจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายขึ้นอยู่กับอสุจิ หากอสุจิที่ผสมกับไข่ที่มีโครโมโซมเพศ X ลูกที่เกิดจะเป็นผู้หญิง หากอสุจิที่ผสมกับไข่ที่มีโครโมโซมเป็นเพศ ขออภัยครับ ที่มีโครโมโซมเป็น วาย ลูกที่เกิดมาจะเป็นเพศชายครับ เจ็ด จงอธิบายถึงกระบวนการเกิดฝาแฝดแท้และฝาแฝดเทียมว่าเหมือนหรือต่างกันอย่างไร ฝาแฝดแท้คือ แฝดที่เกิดจากไข่หนึ่งใบผสมกับอสุจิหนึ่งตัว เมื่อมีการปฏิสนธิแล้ว ตามปกติไซโกตจะแบ่งตัวแบบทวีคูณ ในกรณีการเกิดแฝดแท้ไซโกตจะมีการแบ่งตัวออกจากกันเป็นสองเซลล์ แต่ละเซลล์จะพัฒนาอย่างอิสระเจริญเติบโตเป็นเด็กสองคน ซึ่งมาจากโครโมโซมชุดเดียวกัน จึงมีลักษณะทางพันธุกรรมเหมือนกันทุกประการ เช่น มีเพศเดียวกัน เชาวน์ปัญญาเท่ากัน เลือดกรุ๊ปเดียวกัน สีตา สีผม สีผิวเหมือนกัน มีลายพิมพ์นิ้วมือคล้ายกันในกรณีที่แฝดแยกจากกันไม่ได้เด็ดขาด เช่น ฝาแฝดเทียม เป็นแฝดที่เกิดจากการตกไข่ตั้งแต่สองใบขึ้นไปพร้อมกัน ปกติไข่จะตกครั้งละหนึ่งใบ ไข่แต่ละใบถูกผสมโดยอสุจิหนึ่งตัว ไข่ทั้งสองใบที่ถูกผสมแล้วจะพัฒนาขึ้นเป็นเด็กสองคน ถ้าไข่ตกเกินสองใบจะเกิดเป็นเด็กเกินสองคน เด็กเหล่านี้จะมีโครโมโซมคนละชุด เพราะเกิดจากไข่คนละใบและอสุจิคนละตัว จึงมีลักษณะทางพันธุกรรมเหมือนพี่น้องท้องเดียวกัน แปด สิ่งแวดล้อมอะไรบ้างที่มีอิทธิพลต่อพัฒนาการของทารกในครรภ์ หนึ่ง ภาวะโภชนาการของมารดา สอง ยาบางอย่างที่มารดารับประทานระหว่างตั้งครรภ์จะมีผลกระทบถึงทารกได้ สาม บุหรี่หรือสารเสพติดต่างๆ สี่ กัมมันตรังสีที่มารดาได้รับ หรือแสงเอ็กตร้าอาจทำให้เกิดอันตรายต่อเด็กในครรภ์ ห้า องค์ประกอบของโลหิต เก้า สิ่งแวดล้อมอะไรบ้างที่มีอิทธิพลต่อพัฒนาการของมนุษย์หลังคลอด บ้าน วิธีการอบรมเลี้ยงดู การตั้งครรภ์ จงอธิบายถึงกระบวนการเกิดฝาแฝดแท้และฝาแฝดเทียมว่าเหมือนหรือต่างกันอย่างไร ฝาแฝดแท้คือแฝดที่เกิดจากไข่หนึ่งใบผสมกับอสุจิหนึ่งตัว เมื่อมีการปฏิสนธิแล้วตามปกติไซโกตจะแบ่งตัวแบบทวีคูณ ใน กรณีของการเกิดฝาแฝดแท้ ไซโกตจะมีการแบ่งตัวออกจากกันเป็นสองเซลล์ แต่ละเซลล์จะพัฒนาอย่างอิสระเติบโตขึ้นเป็นเด็กสองคน ซึ่งจากโครโมโซมชุดเดียวกัน มีลักษณะทางพันธุกรรมเหมือนกันทุกประการ ฝาแฝดเทียม เป็นแฝดที่เกิดจากการตกไข่ตั้งแต่สองใบขึ้นไปพร้อมกัน ไข่แต่ละใบถูกผสมโดยอสุจิหนึ่งตัว ไข่ทั้งสองใบที่ถูกผสมแล้วจะพัฒนาขึ้นเป็นเด็กสองคน เด็กเหล่านี้จะมีโครโมโซมคนละชุดเพราะเกิดจากไข่คนละใบ และอสุจิคนละตัว จึงมีลักษณะทางพันธุกรรมเหมือนพี่น้องท้องเดียวกัน แปด สิ่งแวดล้อมอะไรบ้างที่มีอิทธิพลต่อพัฒนาการของทารกในครรภ์ หนึ่ง ภาวะโภชนาการของมารดา ทารกจะเจริญเติบโตได้ต้องอาศัยอาหารบำรุงจากมารดา สอง ยาบางอย่างที่มารดารับประทานระหว่างตั้งครรภ์จะมีผลกระทบถึงทารกได้ สาม บุหรี่หรือสารเสพติดต่างๆ สี่ กัมมันตภาพรังสี มารดาที่ได้รับกัมมันตภาพรังสีหรือแสงเอ็กตราอาจเป็นอันตรายต่อเด็กทารกในครรภ์ องค์ประกอบโลขออภัยครับ ห้า องค์ประกอบโลหิตในส่วนที่เรียกว่า อาร์ เอส Factor หก โรคบางชนิด เจ็ด อุบัติเหตุ ถ้ามารดาได้รับอุบัติเหตุในเวลาตั้งครรภ์ แปด สุขภาพกายและสุขภาพจิตของมารดาในระหว่างตั้งครรภ์ เก้า สารพิษต่างๆ ในกรณีที่มารดาอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษหรือได้รับสารพิษมากครับ เก้า สิ่งแวดล้อมอะไรบ้างที่มีอิทธิพลต่อพัฒนาการของมนุษย์หลังคลอด หนึ่ง บ้าน บ้านเป็นสิ่งแวดล้อมแรกที่มีความสำคัญต่อชีวิตของเด็กนับตั้งแต่แรกคลอด ประสบการณ์ที่เด็กได้รับจากบ้านมีผลต่อการพัฒนาของเด็ก สอง โรงเรียน สิ่งแวดล้อมที่มีความสำคัญต่อพัฒนาการของเด็กรองลงมาจากบ้านคือโรงเรียน หลังจากที่เด็กได้รับการปูพื้นฐานทางบุคลิกภาพจากบ้านมาระยะหนึ่งแล้ว เด็กจะถูกส่งไปที่โรงเรียน และนับจากนี้ไปเด็กจะใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบ ชั่วโมงที่อยู่ในโรงเรียน สาม สิ่งแวดล้อมทางสังคม สภาพแวดล้อมต่างๆที่เด็กต้องปะทะสัมผัสด้วยทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ แต่จะมีผลกระทบต่อการพัฒนาบุคลิกภาพของเด็ก สิบ สิ่งแวดล้อมมีอิทธิพลต่อสภาพร่างกายและจิตใจอย่างไร ความรู้สึกนึกคิด ความเชื่อ ค่านิยม และสิ่งที่สร้างสมอยู่ในจิตใจ มีบทบาทสำคัญในการกำหนดพฤติกรรมของบุคคลนั้น ล้วนเป็นผลมาจากสิ่งแวดล้อมเกือบทั้งสิ้น ยกเว้นพื้นฐานเดิมของจิตใจ เช่น ความเข้มแข็ง ความอ่อนไหวง่าย และระดับสติปัญญา ซึ่งเป็นสิ่งที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม ดังนั้น สิ่งแวดล้อมจึงมีสาเหตุสำคัญของการเสริมสร้างเสริมหรือทำลายคุณลักษณะที่ดีงามทางบุคลิกภาพของบุคคล การจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมทั้งบ้าน โรงเรียน ชุมชน ตลอดจนการอบรมสั่งสอน จะช่วยให้บุคคลพัฒนาคุณธรรมความเชื่อ คุณค่า ค่านิยม และความรู้สึกนึกคิดที่ดีงามได้ อย่างไรก็ตาม สิ่งแวดล้อมเดียวกันจะมีผลกระทบต่อบุคคลแต่ละคนไม่เท่ากัน ดังนั้นบุคคลจึงสร้างสมลักษณะบุคลิกภาพของตนเองตามลักษณะที่ตนรับรู้โดยเฉพาะ สิบเอ็ด พันธุกรรมและสิ่งแวดล้อมมีความสัมพันธ์กันหรือไม่อย่างไร มีความสัมพันธ์กันดังนี้ หนึ่ง พันธุกรรมมีอิทธิพลมากกว่าสิ่งแวดล้อมในด้านสรีระ สอง สิ่งแวดล้อมมีอิทธิพลมากกว่าพันธุกรรมในด้านจิตใจ ความรู้สึกนึกคิด ค่านิยม ความเชื่อ อื่นๆ สาม พันธุกรรมและสิ่งแวดล้อมมีอิทธิพลใกล้เคียงกันในด้านการพัฒนาความรู้ความสามารถต่างๆ การปรับตัว อื่นๆ